อ้าวเจอคนรู้จักสวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับในรายการดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
รายการที่รวมทุกความสามารถนะครับมาร่วมกู้ชาติไปด้วยกันครับผม วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันที่ ตลาดนัดเลียบทางด่วนนะครับเอกมัยรามอินทรานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นที่นี่นะครับเราพอจะรู้ไปแล้วนะครับว่าในนี้เนี่ยมีร้านอะไรเด่นๆบ้างแล้วก็มีวิธีไหนบ้างนะครับที่จะทำให้การออกแบบร้านในตลาดนัดเนี่ยเป็นที่สะดุดตาสะดุดใจกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งในตลาดนัดแห่งนี้นะครับ ร้านขายสินค้าที่เยอะที่สุดในตลาดแห่งนี้นะครับ หลีไม่พ้นระวังป้ายห้ามจอดนะครับ คือ ร้านขายเสื้อผ้าครับผม แล้ว ร้านขายเสื้อผ้าในตลาดนัด จะมีอะไรน่าสนใจเป็นประเด็นให้เราเอาไปออกแบบกันบ้างเดี๋ยวตามผมไปเลยครับจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูร้านขายเสื้อผ้าในตลาดนัด เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรากันครับผมไปกันครับ เดินมาสักครู่เดียวนะครับผมก็มาสะดุดตากับร้านขายเสื้อผ้าหนึ่งร้านครับ ก่อนหน้าที่ผมจะเดินมาถึงนะครับคนมุงกันเพียบเลยครับ คนเนี่ยเต็มร้านเลยพอผมเดินมาด้วยนะครับคนหายหมดเลย แต่ผมสงสัยขึ้นมาทันทีครับว่าทำไม ร้านนี้ถึงมีคนมาดู สินค้าเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้ครับเดี๋ยวผมจะส่งกุมารทองเข้าไปคุยครับว่า ทำไมไปเลยครับ
จุดเด่นของร้านเราก็คือแบบว่าคือตั้งตั้งร้านให้แบบว่ามีราวแยกมาเยอะๆอะค่ะแล้วก็แบบว่าลูกค้าก็จะสามารถเลือกได้เพราะว่าถ้าถ้าใช่
เดินเข้าสะดวกอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้ากองไว้ก็จะแบบว่าเลือกยากนิดนึงแล้วก็การสวมรองเท้าอย่างเงี้ยก็จะยากนิดนึงเพราะว่าจะมีที่ให้ลูกค้านั่งสวมด้วยค่ะวันแรกที่มาขายก็คือตั้งพื้นแล้วทีนี้เอ่อเห็นลูกค้าก้มยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแขวนใส่ราวมันจะเลือกง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นแนวมือสองค่ะของแม่ค้าเอง
ของแม่ค้าใส่เองเลย
ค่ะบางตัวก็สภาพดีอยู่อะไรก็มาขาย ก็คือว่า เราเน้นไฟเยอะๆค่ะ <laughs> เพราะว่าตลาดมันมืดค่ะ ก็เลยแบบว่ามีจะเน้นเป็นไฟสีขาวมากกว่า เพราะว่าไฟสีขาวเวลาลูกค้าเลือกอ่ะจะเห็นสีของเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้น บางร้านก็จะเป็นสีส้มซะส่วนใหญ่ ก็จะไม่ค่อยเห็นสีเสื้อผ้า
ดูหลอกอะไรเงี้ยค่ะแต่สีขาวจะดูง่ายขึ้น
ใช่ ก็อยากให้ลูกค้าได้อะไรดีๆกลับบ้าน
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็เดินมาสักพักแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเสื้อผ้าในนี้เนี่ยเยอะจริงๆเลยนะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินต่อ อะไรครับเนี่ย อะไรครับผม
ซื้อที่ไหนครับ
อันนี้เหรอครับ ซื้อที่ไหนซื้อตรงนู้นเลยไกลๆเลย
อยากได้จังเลยครับ
คุณผู้ชมครับ อีกอีกทีสิครับ
อยากได้จังเลย
อยากได้จังเลยครับคุณผู้ชมนี่ผมโดนปล้นนะครับคุณผู้ชมครับผม อยากได้เหรอครับ
เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
ราคาเท่าไหร่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เงินออฟฟิศเลยนะ น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ปานปานครับ
ปันปันเหรอครับน้องปันปันชอบไอรอนแมนเหรอครับ อยากได้มากเลยใช่ไหมครับงั้นน้องปันปันบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าน้องปันปันมาเที่ยวตลาดนัดที่นี่บ่อยไหมครับ
บ่อยมากเลยครับ
บ่อยมากเลยคือจริงๆแล้วถือหุ้นส่วนอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ด้วยครับคุณผู้ชมนี่ผมก็อยู่กับลูกเจ้าของตลาดนัดเลียบทางด่วนครับน้องปันปันเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยขนาดนี้ไม่น่าจะมาปล้นนักขากนานะครับ <laughs> เอาล่ะ น้องปันปันชอบอะไรในตลาดนัดแห่งนี้ครับผม
ของเล่นที่ว่าเป็นไอรอนแมนครับ
ของเล่นทุกอย่างที่เป็นไอรอนแมนครับถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเคยสัมภาษณ์ร้านของเล่นไปแล้ว เขาบอกเลยว่าหน้ากากไอรอนแมนเนี่ยเป็นอะไรที่ดึงดูดใจเด็กๆมากที่สุดซึ่งน้องปันก็คือหนึ่งในนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะครับมาร่วมออกรายการน้องปันช่วยพูดประโยคนึง นะครับให้น้าหน่อยได้ไหม ประโยคว่าพอนะน้องอพอน้าพูดว่า ถ้าคิดได้แบบนี้แล้วแล้วก็ น้องปันพูดว่ากู้ชาติโอเคไหม เห็นนะกู้ชาติดังๆเลยนะเห็นนะครับ และถ้าคุณผู้ชมคิดได้แบบนี้แล้วแล้วก็
กู้ชาติครับ
กู้ชาติครับผม อ่ะมาให้ไปเลย กดไฟด้วย กดไฟก่อน อ่ะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งร้านนะครับซึ่งตอนนี้คนเยอะมากเลยครับ ไปดูกันว่าร้านนี้เนี่ยแตกต่างกับร้านอื่นในตลาดนี้ยังไงครับบอกตรงครับ ใครมาตลาดนี้เนี่ย ต้องนึกถึงร้านนี้ก่อนอันดับแรก เพราะว่าจุดเด่นของการเอารถ ตู้เข้ามาใช้อ่าไปดูเลยครับผม ร้านนี้บอกตรงว่าเด่นมากในตลาดนี้ใครมานี่ต้องนึกถึงรถตู้คันนี้
อ่าขอบคุณครับ
อ่า นี่ไงถึงเอารถตู้เข้ามาใช้ครับ
ครับพี่เอ้ยจริงแล้วเราส่วนตัวเราใช้อยู่แล้วครับทำทำอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับพี่ที่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับอ่า
อ๋อ คือหมายถึงว่าปกติใช้รถตู้คันนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับพี่ก็จริงๆแล้วมันจะสลับกันบางทีคันไหนสะดวกมาใช้งานก็เอามาใช้พี่ อ่ารูปแบบร้านจริงๆก็แบบผมว่าตั้งใจมันเป็นแบบนี้แหละฮะมันสะดวกเก็บง่ายอะไรเงี้ยครับต้องการแบบนั้นฮะรูปแบบร้านเนี่ยเป็นมัน
อ๋อ
shop อะไรเงี้ยครับ
แล้วมีอะไรที่ต้องดัดแปลงเพิ่มเติมกับตัวรถตู้นี้ไหมฮะ
อ่า อ่าแต่แปลงเพิ่มเติมก็ก็มีนิดหน่อยครับก็มีแบบเพิ่ม prop นิดหน่อยพี่ร่มอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่า
ราวแขวนผ้านี่ทำยังไงครับเนี่ย
ใช่ครับผมก็เนี่ยครับก็ดูว่ามันเออแขวนให้มันออกมาลงประมาณนี้อะไรเงี้ยครับอ่าอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ
อ๋อแค่อันนี้คือแค่ไปแปะติดแค่นั้นเองอยู่เลย
อ่าใช่ครับก็คือแบบสวมลงไปอะไรเงี้ยโดยไม่มีการเจาะไม่มีการอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือออกแบบเองป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหโดยโดยส่วนตัวเป็นเป็นนักออกแบบหรืออะไรป่ะครับเนี่ย
เอาเอาไม่ครับเอาขายขายของมานานครับผมก็เลยเห็นแบบเออจุดหลายๆอย่างที่แบบเออควรจะแขวนตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
เหรอ แต่เท่นะผมว่าครับ คือทั้งร้านทั้งคนขายเนี่ยผมว่าเท่มาก หลักหลักหลักต้องการเสื้อเสื้อผ้าที่ขายเป็นแนวไหนยังไงครับ
ก็จะเป็นของผู้หญิงนะครับส่วนใหญ่นะฮะงานผู้หญิงทีเชิ้ตอะไรเงี้ยครับแขนยาวแขนสั้นแขนยาว
อ๋อ ก็ครับ อ๋อโอเค
อ่า
ล่มอ่าคิดยังไงเอาล่มมาใส่ข้างบนครับ
ก็คือจริงๆแล้วผมก็อยากให้ลูกค้าจำได้แค่นั้นเองครับไม่เป็นไรว่าร้านเรา
อ๋อคือมองมาจากไกลๆเห็นเลยว่างั้น
อ่าใช่ครับ
เป็นนะเนี่ยก็เลยสงสัยว่าเป็นนักออกแบบหรือเปล่าผมว่าต้องมีบ้างแหละโอเคขอบคุณมากครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคครับผมสวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของการเดินตลาดนัดในยามค่ำคืนแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับคุณสุภาพบุรุษทั้งหลายนะครับ ควรจะหากระดาษทิชชู่นะครับอุดจมูกไว้ด้วยเพราะ คนเดินก็น่ารัก แม่ค้าก็น่ารักผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกร้านหนึ่งนะครับที่สะดุดใจมากแต่ร้านนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมคงไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่าต่อให้ใส่หน้ากากก็ไม่ได้การันตีส้นเท้ามาปะทะหน้าได้นะครับผมจะ ส่งกุมารทอง เข้าไปคุย รับรองว่าไปดูว่าร้านนี้มีจุดเด่นในการทำให้คนเดินเนี่ยพวกผมเนี่ยสะดุดใจได้ไง ไปเลย
สินค้าในร้านก็จะเป็นแบบเราตัดกันเองก็คือจะออกแบบตามแฟชั่นตามตลาดไปแต่เราจะซื้อมาตัดกันเองอะค่ะก็เลยจะขายราคาที่มันแบบราคาส่ง ไม่ค่ะก็จะเป็นแบบก็จะมีเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็คือแบบมันก็จะเป็นแบบให้เขามองว่าแบบเออมีจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยมองก็แล้วแต่ค่ะบางครั้งก็จะเป็นแบบสีชมพูมั่งสีเขียวมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมวกนี้ประจำค่ะเด็กก็จะไปตามตลาดนั้นหลายๆตลาดก็จะมีเด็กจำได้ค่ะเด็กบางคนนะคะที่มาซื้อที่ร้านนี้เขาจำได้ว่าแบบเออพี่คนนี้เขาใส่หมวกอาราเล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีลูกค้าประจำเพราะว่าเราขายเสื้อผ้าเด็กจุดเป้าหมายของเราก็คือเด็กเด็กก็จะจำได้ว่าเออเนี่ยพี่อาราเล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับที่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบเสื้อแนวนี้มากเลยครับ ก็คือเสื้อแบบ Family คู่รักครอบครัวอะไรทำนองนี้นะครับ ใส่เหมือนกัน เป็นแฟนก็ใส่เหมือนกัน พ่อแม่ลูก Family ก็ใส่เหมือนกันอ่าตอนนี้กำลังอินมากนะครับ แล้วก็หนึ่งร้านก็มาเจอในตลาดนัดแห่งนี้ด้วยครับอ่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เลยนะครับผมอ่าฝากไว้ด้วยนะครับ เป็น product ที่ขายดีไหมครับ เอางี้
ขายดีค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่มาซื้อนี่เป็นแนวไหนครับเนี่ย
จะเป็นแนวคู่รักกับแนวครอบครัวค่ะ
อ่าเห็นไหม เข้าทาง target นี้ต้องแบบมากันเป็นคู่เป็นอย่างน้อย
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วที่สะดุดตาอย่างหนึ่งแพ็กเกจแทนที่จะใส่เป็นถุงมาเป็นกล่อง
ค่ะ
มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างครับเนี่ย เห็นมี
จะมีเป็นเสื้อคู่อะค่ะ เสื้อผู้หญิง
อ๋อ ในนี้จะมีเสื้ออยู่สองตัว
ลองลองแกะดูได้นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับแกะอ๋อโอเค
แกะด้านนี้ค่ะ
แกะอย่างนี้นะครับเอามีเสื้ออยู่สองตัวอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะจะเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
นะครับ แล้วอันนี้คือ
แล้วก็จะมีเป็นเอ่อเป็นการ์ตูนนะคะเพื่อให้รู้ว่าลายเสื้อค่ะว่าลายลายลายแบบนี้อะค่ะ
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าได้ดูง่ายๆค่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้นี่ทำจริงจังเลยนะครับ ไม่ใช่แบบกระดงกระดาษปริ้นแบบกระดาษแข็งไก่กาไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นไม้อัดนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ดูดิครับ น่ารักมากเลย ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งคือเอาไปติดโต๊ะทำงานได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ น่ารักดีนะครับ เป็นคู่เขียนเซ็นชื่อแฟนกับเราไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ คือจัดวางง่ายๆ แต่ว่าตัวสินค้าเนี่ย มันดึงดูดใจตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
คือสีสันก็หวานแหววมาก
ใช่
แน่ชอบกันนะครับ อีกหนึ่งร้านครับ ผมชอบครับ ผมว่านะครับ จากการที่เราเดินมา หลายวันหลายคืนติดต่อกัน ผมพบประเด็นหนึ่งว่าร้านเสื้อผ้าในนี้เนี่ยมีประเด็นในการแต่งร้านน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวเราเอาไอ้ประเด็นเหล่านี้เข้าไปที่แลบแล้วเราไปประมวลดูสิครับว่า ถ้าจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าในตลาดแห่งนี้อ่าเราจะออกแบบยังไงดี กลับไปที่แลบกันครับ